Simulator นะครับ ไปตรง mod ครับผม ตอนนี้ผมเคลียร์ mod ทั้งหมดออกแล้วนะฮะ ก็ท่านที่ลง mod นะก็พยายามเคลียร์ด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น อี ที เอส แล้วก็ เอ ที เอส นะ พยายามเคลียร์นะครับ mod ไหนที่ไม่เล่นก็เอาออกนะครับ มันจะทำให้เกมช้านั่นเองนะ โอเค ก็เปิดไฟล์บีบอัดที่เราดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ จะมีไฟล์ เอส ซี เอส อยู่นะครับ ก็ลากใส่เลย อ่า มี password อีก สักครู่นะ สักครู่เดี๋ยวผมหา password ก่อน โอเคนะครับ เดี๋ยว password ผมแปะไว้ด้านล่างนะฮะ แปะไว้ใต้ description นะครับ เห็นมี dot เห็นมี อ่ะ ลอง copy ดู เออ ได้ โอเค ได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็ไฟล์มันก็จะไปอยู่ใน mod แล้วนะครับ ถ้าลากใส่เหมือนผมเมื่อกี้นะฮะ แค่นี้เรียบร้อย เข้าเกมได้เลยนะฮะ เดี๋ยว password เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับ ใต้ description นะครับ เกือบเข้าเกมผิด <laughs> ก็พอเข้าเกมเสร็จก็ไปตรง mod นะฮะ mod manager เลยนะ นี่ขึ้นมาละนะครับ Dodge นะฮะ เก้าร้อย นะครับ เป็น มันเป็นสิบล้อได้ด้วยนะคันนี้นะ แต่ผมจะแต่งสไตล์หัวลากนะครับวันนี้ กด Active แล้วก็ ให้มันขึ้นสีเขียวแล้วก็กด Continue เข้ามานะฮะ ไปตรง Truck Dealer เลยนะฮะ แล้วก็ไป Accessory Mode เลยฮะ นี่ คันนี้เลยนะครับ กด Customize ดูนะฮะ นี่ Dodge นะฮะ หัว แล้วก็ Chassis นะฮะ Chassis อ๋อ ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆสิบล้อหรือเปล่านะครับ อันนี้จะเป็นรถพ่วงนะฮะ เอา อันนี้ตามใจชอบเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบสไตล์สิบล้อก็ ไปสิบล้อนะครับ ผมชอบรถพ่วงนะครับ หัวลาก โอเค ผมจะเอาเป็นหัวลากแล้วกันนะครับ เครื่องยนต์นะครับ มี สี่ร้อย สี่ร้อยสี่ เอช พี นะครับ โอ้ มี สี่ร้อย ถึง เท่าไหร่เนี่ย เก้าร้อย เลยนะครับ เก้าร้อย เอช พี นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ ว่าจะเอาเครื่องแบบไหนนะครับ ผม ผม ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเอาเครื่องแบบไหนเนี่ย <laughs> เออ เอาเป็นเครื่อง สี่ร้อย ไปก่อนนะครับ สี่ร้อย แรงไปก่อน ก็ถ้ามันไม่แรงอะไรก็มาเปลี่ยนได้นะครับ มอดเสียง ไอ้มอดเครื่องตัวนี้น่าจะ น่าจะเกี่ยวกับเสียงด้วยนะครับ อันนี้ก็ไปลองเทสกันเอาเองนะครับ มัน มันเยอะ มันเยอะนะครับ ก็ลองเปลี่ยนแล้วก็ออกไปฟังดูนะครับว่าชอบแนวไหน ชอบเสียงเครื่องแนวไหนนะฮะ อันนี้ตามใจเลยนะฮะ อันนี้เกียร์ผมจะใช้เป็น มันไม่มี สิบสองเลยเนี่ย ไม่มี <laughs> เอาเป็นผมใช้เป็น สิบสาม speed แล้วกันนะครับ อืม มันมี สิบแปด speed เนาะ สิบสาม speed โอเค ภายในก็ไม่ ไม่แต่งไม่ได้นี่ <laughs> ไม่มีให้เลือกด้วย เอ่อ สีนะครับ มาดูสีนิดนึง คลาสสิก ผมเอาเป็นคลาสสิกนี่แหละ มันเป็นสีแดงด้วยนะครับ มันเป็นสีโทนสีที่ถูกใจผมนะ <laughs> โอเค มาดูว่าแต่งอะไรได้บ้าง ถังน้ำมัน นี่คือไรไฟใช่ไหม ใช่แล้ว อืม มีสองแบบ เอาแบบนี้ เอาแบบนี้ โอเค อีกอันหนึ่งคืออะไรครับ ไฟเหมือนกันนะ โอเค ใส่ไฟเยอะๆครับ ผมชอบ ชอบรถไฟนะ มาดูด้านหน้าตรงนี้นะครับ บัมเบอร์นะฮะ อืม โอ้ อันสุดท้ายนี่แหละ ไฟเยอะนะครับ ชอบ ชอบรถไฟนะฮะ <laughs> โอเค เสาด้านหน้า โครม อืม เออ แบบนี้ก็สวยดี สต็อก โอเค อันนี้กระจกนะครับ กระจก เอากระจกมีฝั่งเดียว คุยพูดเป็นเล่นไป เอากระจกฝั่งนี้ไม่มี เออ ไม่มีจริงด้วย ตรงนี้คืออะไรครับ อ๋อ โลโก้นะฮะ อืม เอาแบบนี้ เก่าๆนิดนึงนะฮะ ตรงนี้เหรอครับ น่าจะเป็นไฟนะครับคุณผู้ชม อืม ไฟแบบไหนสวย สองตานะ แบบสี่ตานะ สวยดีนะ อันนี้ก็มีไฟอีกนะครับ อันนี้ก็ไฟครับผม หมดหรือยังครับ อันนี้เป็นถังน้ำมันหรือถังฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์กรองอากาศนะครับ น่าจะนะฮะ แบบไหนดี อันสุดท้ายนี่แหละ มีไฟตรงนี้นะครับ สวยดีนะฮะ กระจกใส่ไฟได้ ตรงนี้ล่ะ บังแดดนะฮะ บังแดดก็เอาแบบมีไฟเนาะ ชอบ นี่คือแตรนะฮะ แบบกลม แบบเหลี่ยม มันเล็กจังเอาแบบใหญ่ๆนะ ไฟ โอเค มาดูตรงนี้ล่ะ ยางล่ะ มีที่กันล้อด้วยคุณผู้ชม แต่มันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ เอาเป็นโหลดมาสเตอร์นี่แหละนะครับ Shadow ออกดำนิดนึงฮะ โครม โอเค Standard Chrome Star แล้วกันสวย ตรงนี้มันคืออะไรครับ ติ๊กดูหน่อย โอ้ ใส่ไว้ก็เท่ดีนะ <laughs> อันนี้ล่ะ ท่อครับ โอ้โห สวยมาก โอ้ อย่างสวยคุณผู้ชม ขอแบบ ผมชอบแบบยาวๆนะฮะ ยาวๆ ไฟตรงนี้ให้มันแมทกับตรงนี้นะ ไฟ เออ ถ้าใส่แบบนี้มันก็สวยอีกแบบหนึ่งนะไฟนะผมว่า เอาแบบนี้แหละนะครับให้มันแมทกันตรงนี้นะ โอเคหมดหรือยัง มาดูตรงนี้ กาดล้อ โอเคใส่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ข้างหลังล่ะ โอ้มีไฟด้วย ว้าวสวยสวย หมดหรือยังเอ่ย แต่งยางนิดนึงนะครับใส่เป็น Load Master นะครับ Load Master อันนี้ผมจะใส่ให้เหมือนกันนะฮะ โอเคประมาณนี้เนาะ หมุนมาฝั่งนี้นิดนึงเผื่อมีอะไรเพิ่มเติม ไม่น่าจะมีแล้วล่ะมาดูภายในสักนิดนึง อืม พวงมาลัย ใส่โคมสักนิดนึง ภายในก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับน่าจะประมาณนี้เนาะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อไฟเหรอ หมดแล้วแหละนะฮะ กดซื้อเลยครับ Place Cash โอเค กดไร เปิดกระจกดูหน่อย โอเคกระจกไม่บั๊กนะฮะ โอ้ที่เปิดกระจกอย่างคลาสสิกเลย ว้าว โอ้โหนี่ถ้าเราเปิด เปิดไฟเลี้ยวมันเลี้ยวทั้งฝั่งเลยนะฮะ กระจกตรงนี้ต้องไปตั้งก่อนนะครับถ้าไม่ตั้งมันมันเปิดไม่ได้นะ โอเคปัดน้ำฝนอะไรก็โอเคดีเลย เดี๋ยวเราลองไปใส่เครื่องเครื่องไอแรงๆดูนะครับ เมื่อกี้ผมใส่ เครื่องตัวนี้ไปเนาะ เดี๋ยวลอง ดูเก้าร้อย เอช พี นะ เดินหอบด้วยคุณผู้ชม เออ เครื่องเก้าร้อยก็เสียงยังดุเนี่ย โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาลองขับคันนี้ดูนะครับ น่าจะแรงอยู่นะ โอเคนะครับ ไปแล้วครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เครื่องยนต์นั้นไปเปลี่ยนกันได้นะครับ มันมีเยอะนะฮะ ผมเทสให้ดูสัก สองเครื่องนะฮะ โอเค วันนี้ลาไปแล้วครับ กดไลค์กดซับให้หน่อยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ